ในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยนะคะที่เกิดในรัชสมัยของรัชกาลที่เก้านะคะก็มีความภาคภูมิใจมากที่เราได้เกิดมาในรัชกาลนี้นะคะเพราะว่า คิดว่าใน ในหมื่นแสนล้านปีเนี่ยนะคะ คงจะไม่มีใครได้มีโอกาสเกิดใน แผ่นดินของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชอีกแล้วนะคะแล้วเรามีโอกาสได้สัมผัสแล้วก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่เราเคยเห็นมาเพราะนั้นก็เป็นความภูมิใจมากแล้วก็สำหรับครอบครัวเนี่ยก็เป็นความภูมิใจเป็นพิเศษเพราะว่าในครอบครัวเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะมากมายอย่างคุณพ่อก็ เคยเป็นนักแบดทำความชื่อเสียงให้ประเทศท่านก็ส่งคุณพ่อด้วย ทุนส่วนพระองค์นะคะไปเรียนที่ประเทศอังกฤษตัวตัวดิฉันเองก็ได้รับปริญญาจากจุฬาจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเรามีบุญมากที่ที่เราได้มีโอกาสใกล้ชิดนะคะเคยถวายงานท่านนะคะเวลาที่มีพระราชอาคันตุกะมาจากต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่า มีความภูมิใจมากแล้วก็ในฐานะประชาชนคนไทยคิดว่าเราเป็นลูกเล็กๆหนึ่งคนในเจ็ดสิบล้านคนที่ท่านไม่เคยทอดทิ้งนะคะประชาชนทุกคนของประเทศในประเทศของท่านค่ะก็ ขอให้ อยากให้ท่านเสด็จสู่สวงสวรรค์ได้อย่างมีความสุขและมองพวกเราพวกเราก็จะตั้งใจทำความดีให้กับพ่อหลวงค่ะ
ภูมิใจมากนะคะที่เกิดมาเป็นคนไทยบนแผ่นดินไทยที่มีกษัตริย์ไทยผู้ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็นรัชกาลที่เก้าที่ได้มีความ ผูกพันเพราะเกิดมาก็ก็ได้รู้จักท่านเลยตั้งแต่ในจอทีวีในกิจวัตรประจำวันที่ได้ดูตาม ข่าวภาคค่ำที่เราได้ดูคุณแม่เราสมัยเราเด็กๆเพราะเนี่ยสิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่ท่านเป็นสิ่งที่ท่านทำให้กับประชาชนชาวไทยทุกทุกคนในแผ่นดินไทยนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ เหนือคำบรรยายเหนือคำพูดที่จะบอกว่า อะไรคือดีที่สุดแล้วเพราะว่านี่มันยิ่งใหญ่มากๆและท่านคือ the greatest king in the world เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราภูมิใจจริงๆที่มี ล้นเกล้าของชาวไทย แล้วก็ได้มีความรักความผูกพันตั้งแต่เล็กจนโตที่เราได้เห็นกันมาในวัยของของปุ๊กนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย ท่านคงจะอยู่ใน จิตใจของพวกเราทุกคนชาวไทย แล้วก็จะไม่มีวันที่จะ หายไปจากหัวใจของพวกเราทุกคน
ครับก็สำหรับส่วนตัวความประทับใจที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะครับก็คือในเรื่องของพระมหากรุณาธิคุณที่มีแก่บริษัท เค พี เอ็น นะครับที่ทรงมอบถ้วยพระราชทานนะครับสำหรับนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยซึ่งได้มีพระราชพระมหากรุณาธิคุณมอบให้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบันนะครับก็ถือเป็นเกียรติแก่วงตระกูลนะครับสำหรับตัวผมเองครอบครัวนรงเดชพนักงาน เค พี เอ็น ทุกคนรวมถึง นักร้องที่มีโอกาสผ่านเวที เค พี เอ็น มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบันครับ
ค่ะก็ความทรงจำของพระองค์ท่านนะคะที่ที่ติดอยู่ในใจนำตลอดก็คือตอนนำ ช่วงอายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยนะก็จะชอบนั่งดูวิดีโอท่านทรงงานตลอดเวลานะคะแล้วก็เราก็รู้สึกเลยว่าเรารู้สึก ประทับใจและรู้สึกรักท่านมากเลยและเห็นท่านทรงงานหนักเนี่ยเราก็รู้สึกซาบซึ้งมากว่าท่านทรงเหนื่อยทุกทุกวันนะคะให้ให้ทุกๆคนได้ให้ให้ทั้งประเทศได้ได้ได้อยู่อย่างมีความสุขกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะก็น่าจะเป็นความทรงจำที่ที่นำจะเก็บไว้ตลอดแล้วก็คงเป็นคำสอนของท่านด้วยเรื่องความเพียรค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เกิดในรัชกาลที่เก้าได้ตลอดระยะเวลาที่ตั้งแต่เราเติบโตมาเนี่ยได้เห็นอะไรที่ เรียกว่า ไม่น่าจะไม่รู้ว่าชาติไหนจะได้เห็นอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะในทุกๆเรื่องทั้งคนประชาชนที่รวมใจกันรักพระมหากษัตริย์นะคะที่เป็นประมุขของชาติแล้วก็ความเสียสละรูปแบบพระราชกรณียกิจทั้งหมดตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจดจำแล้วก็น่าเอามาเป็นแบบอย่างแล้วก็สั่งสอนในลูกหลานในในในรุ่นต่อๆไปด้วยค่ะ